แฟนคลับรอมากๆที่จะให้แบบมีน้อง เพราะคนเห็นในตอนเป็นแฟน ตอนนู่นตอนนี้แล้วครอบครัวมันลงตัวหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากเห็นน้อง แต่ด้ายไม่พร้อม คือด้ายเป็นคนที่แบบไม่อยากจะแต่งงานแล้วก็ไม่อยากจะมีลูกตั้งแต่แรกก็คือยืนยันแล้วก็พยายามรณรงค์ให้กับแฟนคลับเราที่แบบยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้แบบป้องกันตัวเอง ให้แบบมีแบบชีวิตที่มันพร้อมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะทีนี้ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำตามเป้าอาจจะมีก็ได้เขาหวังตั้งแต่ปี3ปีที่แล้วแล้วเขาขอทุกวันถ้ารวบรวมเวลามาแล้วคือประมาณ900วันที่เขาขอมีลูกเถอะมีลูกเถอะแต่เราก็ no พ่อปีมะโรงแม่ปีมะแม่แล้วถ้าเกิดมีลูกปีขานจะปังมากแล้วทุกคนทักหมอดูทุกคนทักมีลูกผู้ชายจะรวยมากจะรวยอะไรแม่ทุกวันนี้แค่นี้แหละอะไรอย่างนี้เขาบอกรวยรวยต้องมีเราก็แบบเริ่มคิดแล้วแหละเริ่มคิดแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความโลภของเราอะเนาะ